กูทำหมดแล้ว กูก็ไม่ได้อยากเป็นเจ้าอาวาสแต่กูรู้ว่ากูทำได้ดีกว่าพวกมึงก็แล้วกัน ว่าแม้นปล่อยอ๋องเข้าไปได้คนเดียวยังเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ ถ้ารัฐมนตรีของเราเข้ากระทรวงเมื่อไหร่ ประเทศไทยเปลี่ยนแน่นอน ผมอยู่ในการแก้รัฐธรรมนูญ มันบอกจะเอากติกา 66 มาขยี้เราให้เราเหลือต่ำ10ไอคนที่พูดอย่างนั้นพรรคมึงต่ำ10ไปแล้ว ผมพิสูจน์แล้วพรรคการเมืองเก่าๆแม่งเหมือนกันหมด มึงจะผ่านสนามอะไรมาก็เหอะ มึงจะเข้าป่ามาก็เหอะ สันดานเดียวกัน รอบหน้าก้าวไกลพรรคเดียวไปเลย เอาแม่งทั้งนายก เอาแม่งทั้งประธานสภา โอ้ย คิดถึงบ้านเว้ย เก็บกดเหลือเกินอยู่บนบัลลังก์ กูอยากจะด่ามานานแล้ว <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นนะยังไม่ได้เก็บของออกมา พี่น้องครับ ผมเป็นบทพิสูจน์ ของพรรคก้าวไกล ว่าแม้นปล่อยอ๋องเข้าไปได้คนเดียวยังเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ ถ้ารัฐมนตรีของเราเข้ากระทรวงเมื่อไหร่ ประเทศไทยเปลี่ยนแน่นอน ทุกท่านครับ ผมทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง เปิดลานประชาชนให้ชุมนุมกัน หรือฟื้นงานรัฐธรรมนูญครั้งแรกใน 60 ปี ให้ประชาชนเข้าไปสังเกตการประชุมได้เต็มวัน ทำโปรไฟล์สสก็แล้ว กูทำหมดแล้ว มันไล่ผมตั้งแต่วันแรกที่ผมได้ตำแหน่งเลย เลยรีบทำกลัวไม่เสร็จ แต่พี่น้องครับ คนไทยทั้งประเทศรู้แล้วว่านักการเมืองที่หาเสียงไว้แล้วทำได้จริงมีอยู่ในพรรคก้าวไกล คนอื่นแม่งดีแต่พูด เสียดายเคยชอบกัน หลายคนเสียผู้ใหญ่ไปแล้ว ผมเองนะครับ ตั้งใจเป็นอย่างมาก และสิ่งที่พวกเราพิสูจน์ตัวเองแล้วก็คือ คนอย่างพรรคก้าวไกลเป็นใหญ่แล้วไม่ลืมตัว ตอนเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆมีแต่คนบอกเป็นไอเณรบวชใหม่ จะไม่ให้เป็นเจ้าอาวาส กูก็ไม่ได้อยากเป็นเจ้าอาวาส แต่กูรู้ว่ากูทำได้ดีกว่าพวกมึงก็แล้วกัน เพราะนั้นพี่น้องครับผมอยากให้ทุกคนมั่นใจแนวทางของเรา ตอนที่ผมเป็นกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลไม่มีใครมั่นใจว่าก้าวไกลจะตามอนาคตใหม่ได้หรือไม่ แต่บัดนี้เป็นบทพิสูจน์แล้วครับมองไปที่สสเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในพรรค คนเหล่านี้คือคนที่จะนำทัพต่อไป แล้วทำให้เราพร้อมที่สุดในการเลือกตั้งทุกระดับ เพราะนั้นพี่น้องครับ พวกเรา สามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้ ตรงข้ามกับพวกเขา ทำเป็นทุกอย่าง ตั้งแต่ลากรถถังมา ตั้งแต่ยึดศาลรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ปปช.ไม่เจอนาฬิกาป้อม มึงทำเป็นทุกอย่างเลยยกเว้นชนะเลือกตั้งใช่ไหม มันเลยกลัวไง นะมันเลยกลัวไง ขนาดเราผมอยู่ในการแก้รัฐธรรมนูญมันบอกจะเอากติกา66มาขยี้เราให้เราเหลือต่ำ10ไอคนที่พูดอย่างนั้นพรรคมึงต่ำ10ไปแล้ว แล้วรอบหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องผมพิสูจน์แล้วพรรคการเมืองเก่าๆแม่งเหมือนกันหมด ผมพิสูจน์แล้ว มึงจะผ่านสนามอะไรมาก็เหอะ มึงจะเข้าป่ามาก็เหอะ สันดานเดียวกัน เพราะฉะนั้น รอบหน้าก้าวไกลพรรคเดียวไปเลย เอาแม่งทั้งนายก เอาแม่งทั้งประธานสภา แล้วเปลี่ยนประเทศด้วยกันขอบคุณครับ